เป็นภูมิคุ้มภัย
บ่ค่อยได้ฟังปานใด
อยู่ให้เพิ่นหากให้เจ้าเอางานเบาแทนหัวใจ
ยอด นั่นแหล้ว
บ่ว่าสิไปตกใสให้
เออ
อ่ะ
ลามาไหวเด้อบักลาคำแพง
เพลงนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน ฝากไว้แค่นี้ก่อนฝากติดตามเพลงต่อไปฝากติดตามเพลงต่อไปด้วยนะ
ฝากไว้แค่นี้ ฝาก จะจะแสนแล้ว
จะไปไป cover เพลงนี้ด้วย
จะแสนแล้ว
ฮะ
จะแสนแล้ว
ครบแสนแล้ว
จะแสนแล้วด้านฮอดล้านนะครับผมเพลงมานะครับผมเพลงทีมหรือเปล่า อาจจะ cover ก็ได้นะไม่รู้สิ อาจจะเซอร์ไพรส์ cover ก็ได้ไม่รู้
แกบอกซื่อๆเห็ดน้ำมาถ้าว่ามีไก่อันดนตรีมาเอาอยู่นี่ส่งให้ทันทีเลย
อืม
โอ้ย บอกตั้งแต่ปล่อยเพลงผมว่าให้ช่วงไหนอยู่ตอนนี้
อาจจะส่งให้ถ้าจะ cover อีหลีไป cover ให้แน่
ทั้งเนื้อทั้งไก่มาส่งให้อ้ายก็เถอะไอ้ายกระทาอยู่ไอ้ละทาแกะอยู่
โอเคครับ โอเคครับ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับผมนึกว่าตลาด
อู้ไม่ใช่ปอบ
นี่เขาอะไร
กล้องกล้องข่อยบ่โฟกัสเลย
หอมมันบอมันจอยแห้ง
บ่มันเห็นคือจังไปติดภาพหลอนอิหยังมันสิแหม
แมนบ่
ดีนะบ้านเราอยู่ใกล้กันยังไงก็ได้
ให้มันแมนเด้อ
คุณละคนนะ
ไปเฮา
ไปใส่
ฮะเมื่อตัว
พาเอาไปใส่ถ่ายคลิปก่อนแหน่
มามาส่งข่อยก่อนจังเมื่อ
ส่งไปใส่
ขี่รถไปพุ่นเด้อขี่รถไปมองรถผิดเป่ามองขารถบัสขั้นเลย
งององอไอ้เต้าไปใส่
นั่นถามหาทำไมถามหาทำไมถามหาทำไม
ไอ้เสียวของให้เรา
กด
มันมันมีที่รถ
กด น้องน้อง
มันมีที่รถ
ผมถามหาไผก่อน
ไอ้เต้า
เป็นหยัง
ไอ้ไอ้จะเป็นไอ้ เอากูกูอยากเอิ้นเขาไอ้
มันแปลกเลยมันแปลกเลย
เป็นหยัง
จะว่าบ่
เป็นหยัง
จะว่ามันแปลก
แปลกแนวเลย
ฮะ
แปลกแนวเลย
แตกต่าง
แตกต่าง แตกต่างแบบใด
ไอ้กับน้องไอ้เต้านี่เล่าดีครับ
เป็นแนวใด
ฮะ
ดีแนวใด
แข็งครับ
แข็งแนวใดวะ
ฮะแข็งตัว
ขาขาแข็งขาแข็ง
ขาแข็งครับ
เหยียบกระเดื่องอยู่ต่ำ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 
กับตาครับแมน
ฮะ
กับตาเราตาตาเราดีเราตาเราแข็ง
แม่น
โอ้ตำเสาซะเนาะ
เออ
นั่นรถตู้ข่อยอยู่นั่นรถตู้ข่อยได้ข่อยเป็นคนซื้อ
เส
นั่นแหละยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมากะคงแม่นอายมือเจ้าคู่แขนป้อนไข่ได้ยืนห้องอะ
เปลี่ยนขี้เฮ็ดหยัง สิเปลี่ยนขี้เฮ็ดหยัง
มือเจ้าคู่แขนป้อนไข่ได้ยืนห้องไห้น้ำตาพังยาว
อ้า
ตอนเขาเอิ้นควันอ้ายยืนให้กลั้นกอด
อ้าย อ้ายอ้ายอ้าย
อ้ายยืนให้กลั้น
อ้ายยืนให้กันก่อน
อ้ายโว้ยเนาะอ้ายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขาอ้ายได้ยืนเมาโอ้ย มึงเขากอดนะ
เร็วเศร้าไปขึ้นรถเศร้าเศร้าพอพอ
เอาสิ เอาไม่ได้ปะ
ชีวิตนี่บ่ต้องร้องเพลงละ
เอาไม่ได้ปะ
พอแล้ว พอแล้ว
เธอผู้หญิงคนหนึ่ง
อีหยังอีก
ทำให้ใจฉันไว้
เฮ้ยอันนั้นได้ อันนั้นได้อยู่อันนั้น
ไม่รู้ยังไง
อันร้องบ่ยากตัวนั้น
เพราะอะไรฉันไม่เป็นงาน
อืมให้ขับรถเนี่ยมื้อนี้พี่เป้าอยู่บ่
บอเมียว่าว่า
เอาบ่เอาแล้วขับรถตู้เป็นดีบ่
เป็น
โอ้ดีเลยว่ะ
เอาเก่งเนาะประสานแล้วชิมาอย่าง
สุดยอดเลย
แล้วมาขับรถตู้
เป็นไงเว้าเหตุการณ์ให้ฟังเบิ่งมันเป็นจั่งใดคือได้ไป
ฮะ มันเวียนหัว
หากไปเออ
ขาคอยกระเจ็บเป็น
เออ
มันฮ้อนนะครับผมมื้อนี้คนหลายแหง
เออ
มันก็อาจจะเกิดอาการแบบ
เออ
เวียนหัวเพราะว่าผมเลือดจาง
เออ
นะครับ
เลียด
เรียก
เลียด
โลหิตนะครับ
จาง
โลหิตจาง
มันบ่แม่นโลหิตก็ยังว่าเลือด เลือด เลือด
โลหิต
เลือด มันบ่แม่นโลหิต
โลหิต
เลือด เลือด
ไปขออนุญาตเขารถ
โอเค เชิญตามสบาย คิดซะว่ารถเจ้าของก็แล้วกัน
ก็รถไฟละ
ไป ขับรถดีๆเด้อ บอกแม่ว่าว่านำ ไปครับ ยาวไปครับผม เอาครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิเบื่อก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL กันนะครับ สวัสดีครับ.